สวัสดีครับ ก็ในช่วงของการเรียกว่าอัพแต้มนะฮะของทางAll Point ฮะ 7-Eleven นั่นนะครับ ก็หรือจะเป็นการชำระเงินนะฮะผมก็มาดูช่องทางนะฮะตามกติกานะฮะของทาง7-Eleven นะซึ่งเริ่มเชื่อมโยงกับ TrueMoney นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจ่ายสบายง่ายติ๊ดเดียวนะฮะคือรับ point 3 ต่อนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือเป็นสะสมคะแนนจากบัตรเครดิตนะครับ ก็คือเอามีท่านสมัคร TrueMoney Wallet นะครับ ก็ท่านจะได้นะฮะเขาเรียกว่า add บัตรเครดิตของท่านเนี่ยซึ่งมีการจ่ายเงินอะไรนะฮะตรงนี้ท่านก็จะได้แต้มแน่นอนนะครับ อันที่2เนี่ยก็คือเขาบอกว่า all point เนี่ยจะได้รับ 3 แต้มนะฮะของทุก 10 บาท ก็คือสมมติว่าท่านซื้อของนะฮะ30 บาทนะฮะคุณก็จะได้รับ 9 แต้มนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ True Point ฮะท่านก็จะได้รับ 1 True Point ฮะในการซื้อของทุก 25 บาทนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นการเชื่อมโยงนะฮะของสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็จะได้รับแต้มมากมาย เพื่อที่จะเอาไปทำอะไรครับ ซื้อสินค้านะครับในราคาถูกในอนาคตได้นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นสิทธิประโยชน์นะฮะที่ตัวท่านนะฮะจะได้รับ แล้วก็สามารถเอาคะแนนนะฮะ True Point นะฮะที่ท่านได้เนี่ยเอาเป็นคะแนนเนี่ยย้อนกลับมานะครับ แล้วก็สามารถซื้อสินค้าใน7-Eleven ได้ด้วยนะฮะ ก็ยังไงนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ